น้องหนูนาหนึ่งธิดานั่นเองวันนี้เขามาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุด
อ่า
ที่มีชื่อว่าระหว่างเราต้องขีดเส้นไว้เขาจะโชว์ให้เราฟังด้วย
อ่า เยี่ยมมากนะฮะ
โอเคพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
ผมพร้อมอยู่แล้วครับ
พร้อมไหมครับ งั้นไปฟังกันเลยครับ
อ่ะ หนูนาหนึ่งธิดาครับ
บอกกับคนโน้นบอกกับทุกคนว่าเป็นเพื่อนรักกัน แต่ทำไมเธอกลับต้องข้ามกันทำให้ฉันต้องหวั่นไหว เธอเคยรู้ไหม กี่ครั้งที่เจอฉันต้องข่มใจ เธอเคยรู้ไหมว่าทำอะไรลงไป หากเธอไม่รักกันอย่าผูกพันกันแบบนี้เลย ไม่อาจทนเฉยเมยกับแววตาที่เธอ นั้นมองมาระหว่างเราต้องขีดเส้นไว้ไม่ให้ใจลวงเกินเช่นนี้ หากเธอไม่รักอย่าทำแบบนี้เลย ไม่อยากปวดร้าวไม่อยากเสียใจและไม่อยากเสียเธอ อยากให้เธอคิดก่อนจะพลาดไปก่อนจะสายไปกว่านี้ เธอเคยรู้ไหม กี่ครั้งที่เจอฉันต้องข่มใจ เธอเคยรู้ไหมว่าทำอะไรลงไป หากเธอไม่รักกันอย่าผูกพันกันแบบนี้เลย ไม่อาจทนเฉยเมยกับแววตาที่เธอ นั้นมองมา ระหว่างเราต้องขีดเส้นไว้ไม่ให้ใจลวงเกินเช่นนี้ หากเธอไม่รักอย่าทำแบบนี้เลย หากเธอไม่รักกันอย่าผูกพันกันแบบนี้เลย ทนใช่ไหมกับแววตาที่เธอ นั้นมองมา ระหว่างเราต้องขีดเส้นไว้ไม่ให้ใจลวงการฉันนี้ หากเธอไม่รักอย่าทำแบบนี้ เลย อยากให้เรายังมองหน้ากัน แบบไม่มีเคลือบแคลงในใจ เธอทำได้ไหม แบบที่เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหร้องเพราะมากเลยครับกับซิงเกิลใหม่
สวัสดีครับครับสวัสดีครับเจมส์
อันนี้มีชื่อเพลงว่าอะไรนะ
อืม
ระหว่างเราต้องขีดเส้นไว้ค่ะ
ขีดเส้นไว้
กีเส้น
ขีดไว้ ขีดไว้อย่างนี้เลยขีดไว้อย่างนี้เลย
ขีดไว้อย่างนี้เลย
ห้ามข้ามไปหากันอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
โอเค get ละนะนี่ดูละครเรื่องนี้อยู่เพลงนะโบมาตลอดแล้วชอบเหมือนกันนะคือเหมือนแบบประมาณว่าให้อยู่ที่ความเป็นเพื่อนไว้จะดีกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เศร้านะ
ถ้าไม่รักก็อย่าทำแบบนี้
ใช
เออ
ใ
่
เจ็บ
ช่ไหม
เจ็บเนาะผู้หญิงอะเนาะมันก็เป็นแบบนี้แหละ
ใช่
โอ
เนาะ
้
พี่เข้าใจพี่เข้าใจพี่ผ่าหมดแล้วล่ะ
ย อ๋อนี่คุณผ่านมุมมองผู้หญิงมาแล้ว
เยอะอยู่
เยอะโอ้ย
เยอะ
อ่ะ
อ่ะพูดคุยกันหน่อยแล้วกันเข้าเรื่องหน่อยแล้วกัน
เข้าเรื่องดีกว่า
แต่
ค่ะ
มา
ก่อนที่จะเข้าเรื่องซิงเกิลล่าสุดขอถามก่อนแล้วกัน
อืม
ว่าที่ผ่านมาที่ไปแสดงละครเวทีมาเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
เออ
เรื่องขัตติยาค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะขอบคุณทุกคนมากที่ตอนนี้ก็ให้กระแสตอบรับดีมากมีหลายคนที่รู้สึกว่าเอ้ยยังไม่ดูเลยอยากที่จะดูได้ไหมหรือว่าบางคนที่ได้ดูมาแล้วก็อยากจะดูอีกนะคะมีหลายเสียงที่ชื่นชอบไปเยอะมากๆเลยถ้าเกิดมีโอกาสว่าได้กลับมาเล่นใหม่ยังไงก็ฝากให้ทุกคนได้ไปดูกันด้วยแล้วกันนะคะ
เออ อืม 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 เออเป็นไงฮะชอบไหมครับไปดูมา กี่รอบกี่รอบข้างหน้ากี่รอบ นับนิ้วกันเลย
ห้ารอบ
เนี่ยคนนี้5 รอบคนนี้บอก5
โอ้
นี่ห้ารอบนั่นสี่รอบ
รอบนี่
นับเหรอ
นี่เท่าไหร่สาม
ชอบ
แป
แปด
ด
คนที่บอกแปดนี่ไม่ได้ซื้อรถแล้วนะ อยู่พักก่อนเพราะซื้อนี่ไป
ดูละครเวทีหนูนะ
นะฮะโอ้ก็ถือว่ากระแส feedback เนี่ยดีมากเลยทีเดียวนะฮะดีต่อเนื่องกันมาจนถึงเรื่องนี้นะฮะได้มาร้องเพลงประกอบละครหัวใจใกล้รุ่ง
ดีเลยนะแฟนคลับชอบ
ค่ะ
ได้มาร้องได้ไงคะ
ก็จริงๆแล้วก็คือได้ไปมีโอกาสได้เจอกับพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ค่ะที่งานแถลงข่าวเรื่องพี่มาก
ค่ะ อืม
ค่ะนี่ไงพี่มากไงที่คุณเล่นค่ะ
เออ เฮ้ยสามฉากกันพูดถึง
เอ๊ะใช่อะไรนะ แม่งตาย
เขาเขียนเพิ่มมาเขาเขียน
อ๋อ
พี่โต้งอย่าโกรธเจมส์นะครับนะฮะแล้วไงต่อครับ
ค่ะแล้วก็มีโอกาสได้ไปเจอพี่หนึ่งณรงค์วิทย์แล้วก็เรารู้สึกดีใจมากเลยวิ่งไปบอกพี่เขาพี่คะหนูอยากร่วมงานกับพี่ให้พี่แต่งเพลงให้หนูร้องหน่อย
ครับผม แล้วเป็นไงได้เลยอย่างนี้เลยเหรอ
เขาก็เลยแต่งให้
โอ้
เฮ้ย
อย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
โอ้แสดงว่า
ใช่ค่ะ
แบบว่าแสดงว่าสนิทกับพี่หนึ่งอยู่ประมาณหนึ่งใช่ไหม
ป่าเขาวิ่งเข้าไปขอต่อหน้า
เอาไม่เอาขอ
เจมส์
ไม่คือในงานนั้นน่ะคนเยอะไง
เออเยอะ
เราก็กะว่าขอตอนที่คนเยอะๆจะได้ให้ทุกคนเป็นพยานว่าพี่หนึ่งต้องแต่งให้เรา
อืม
คือทุกคนเห็นแล้วว่าเราวิ่งไปขอถ้าไม่
แน่ๆนะ
เออ
ใช่
ให้ก็ยังไงแล้วล่ะใช่ไหม
เออ
<laughs> ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไอ้เจมส์แกควรจะทำอย่างนั้น ขอร้องเพลง
ควรมากถ้าเป็นผมเนี่ยควรจะทำอย่างนั้นแต่นี่ก็คือเป็นเรื่องเพลงก็เรื่องอะไรนะเรื่องหัวใจใกล้รุ่ง
หัวใจใกล้รุ่ง
แล้วร้องเพลงปกติกับร้องเพลงประกอบละครมันสื่ออารมณ์ต่างกันมากไหม
เออ
ก็ต่างกันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันก็คือเป็นการร้องโดยที่ผ่านมุมมอง character อย่างหนึ่ง อย่างเช่นเวลาร้องเพลงธรรมดาเราก็อาจจะร้องเพลงเป็นหนูนาที่มีความรู้สึกแบบนั้นผ่าน
อืม อืม
character แบบนั้น แต่ว่า
สดใสสดใสนะ
ใช่ แต่พอร้องเพลงผ่านละครเราก็ต้องรู้ว่า character ของตัวแสดงเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ร้องผ่านไปแบบ
ครับ
อ๋
นั้นประมาณนั้นค่ะ
อ๋อก็คือต้องอ่านเนื้อเรื่องของเขามาประมาณนึงต้องแทนความรู้สึกของ
อ อืม
ต้องแทนความรู้สึก
ผู้หญิงอีก
อ
อ่ะใช่
ความยากง่ายก็แตกต่างกันไป
่า
ค่ะ
นะฮะกลับมาพูดถึงเรื่องของการร้องเพลงละครละเราทำมาหลายอย่างภาค
อืม
Frozen ก็ทำมาแล้วพี่ก็ได้ดู
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะทำมาหลายอย่างติดใจการร้องเพลงประกอบละครไหม
ดีใจค่ะ ก็ชอบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ สนุกเหมือนกันเนาะที่ได้ร้องเพลงแล้วเวลาตอนเย็นๆ ช่วงละครหลังข่าวเราก็ได้ดูละครไปด้วยแล้วก็ฟังเสียงตัวเองไปด้วยก็อาจจะมีความคิดมโนว่าตัวเองเป็นนางเอกของเรื่องว่า
เออ เออ เออ
อ๋อ อันนี้ไม่ต้องมโนหรอกมโนทุกวันไม่ใช่เหรอ
เออ
น่ารักไงสวยไงช่วงนี้
ไม่ได้
อย่าไปแซวน้อง
อ่
เออ
เด็กดี
า
ระหว่างเราต้องขีดเส้นไว้เออ
เขีย นชัดแล้วตอนนี้ชัดมากแล้วนะไม่ต้องข้ามไปหรอกไม่ต้องข้ามไปหรอกนะ
ไม่ได้
เหมือนแบบเป็นบุคคลที่สามธาตุอากาศยังไงไม่รู้นะ
อันนี้ก็
<laughs> คุยอะไรกันเนี่ยนะฮะ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นเรื่องงานมันมาต่อเนื่องแต่ถามว่าจริงๆแล้วก็ชอบร้องเพลงที่สุดแหละ
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะโอกาสไหนก็ไปได้หมด
ค่ะ
นะฮะผมงั้นท้ายสุดนี้แล้วตอนนี้อยากให้ฝากผลงานหน่อยละกันว่าตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
ฟังนะครับฟังนะครับฟังนะครับหนูนาฝากผลงานอยู่นะ
ค่ะตอนนี้
น้องเขาตกใจน้องเขาตกใจน้อง
ฮะ อ๋อ โอเคโอเคโอเคหนูนาหนูนา
พูดซะไม่กล้า
โอเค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 
โอเคค่ะก็ขอฝากนะคะกับเพลงระหว่างเราต้องขีดเส้นไว้นะคะ
ยังไงฮะ
ประกอบละครนะคะ ในชุดลูกไม้ของพ่อนะคะ ในตอนหัวใจใกล้รุ่งด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากให้ติดตามด้วยนะคะสำหรับเย็นนี้เนี่ยละครวันนี้ก็จะจบบริบูรณ์แล้วนะคะ
อ่า
ยังไงก็ฝากให้ติดตามด้วยถ้าใครชอบเพลงนะคะ สามารถหาดาวน์โหลดได้แล้วที่ดอกจัน 1231500 แล้วกดโทรออกค่ะ
โอ้แฟนคลับตัวจริงตัวจริงตัวจริงนะ
ทำงานดี ไม่ไงไม่ได้ดาวรถไง
ทำงานดี
ติดใจอยู่
ดูละครเยอะละครเยอะไปนิดนึง
นะอ่ะแต่ช่วงนี้นะครับไม่ใช่หนูนาจะมาร้องเพลงอย่างเดียวนะมันจะมีเขาเรียกว่า live request ด้วยนะครับให้ทางบ้านเนี่ยเขา
ค่ะ
request มาหนึ่งเพลงที่เขาอยากฟังที่สุดแล้วหนูนาต้องร้องให้เขาฟังนะ
นะไหวไหม
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมโอเคงั้นรับสายเลยดีกว่าน้องมิ้นสวัสดีครับ
โอเค
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
น้องมิ้น เดี๋ยวให้ทักทายกับหนูนานิดนึงละกัน
สวัสดีค่ะน้องมิน
ค่ะ
ครับมีอะไรจะพูดทักทายหน่อยไหมคิดถึงหรืออะไรไหมครับ
คิดถึงค่ะ
ครับผมคิดถึงพี่หรือว่าคิดถึงพี่หนูนาคะ
คิดถึงพี่หนูนาค่ะ
โอเค เป็นคำถามที่ฆ่าตัวตายชัดๆ
จวดทำไมจวดทำไม หนึ่งเพลงที่จะขอวันนี้น้องมิ้นอยากจะให้พี่หนูนาร้องเพลงอะไรให้ฟังครับ
รบกวนมารักกันนะคะ
เฮ้ย
อ๋อ
นานแล้วนะไอเนี้ยเหรอ ทาทายังอะนะ
มารักกันเถอะเนี่ย
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงเหรอร้องเพลงนี้เหรอคะ
ค่ะ
ถ้าร้องเพลงนี้น้องมินต้องมาเต้นกับพี่นะ
ติดต่อแคมฟ็อกเลย
นะอย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลยนะมาอย่างนี้เลยนะ
ได้ได้ร้องได้นะ
เอาโอเคลองได้นะครับ
ได้ค่ะ
โอเคงั้นเวทีอย่างนี้มอบให้กับหนูนาคร
ค่
ขอับคุณมินค
บ
ะ
รับ
ขอบคุณค่ะ
รบกวนมารักกัน